สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น EP 1 2 3 4 5 EP 5 นะคะ เนียงลืมบอกว่า EP อะไร แต่บ้านหนูเขาเรียกเหนียงค่ะ เหนียงก็คือหนู แต่อาเหนียงแล้วกันเนาะ เป็นภาษาพื้นบ้านของสุรินทร์ค่ะ เนียง เนียง เนียงโมปินา อันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งชั่วคราว สายเปย์ คุณเป็นสายเปย์เหรอคะ คือสิ่งที่ทดลองทำ หรือทดลองคบ หรือชั่วคราวของชั่วคราว ทุกสิ่งอย่าง แต่เนี่ยค่ะ สิ่งที่ว่าทำชั่วคราวก็คือ นายใหญ่สายเปย์เอาเงินไปลงตรงนี้หมด ไปลงกับสาวๆ คือเงินของเขานะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นเงินของเขานะ น่าจะเป็นเงินของพ่อก็ได้ แม่ก็ได้ น่าจะเป็นพ่อมากกว่า อาจจะให้เงินเขามา แต่อาจจะให้เงินเขามาทำบางสิ่งอย่างอื่น แต่เขาเอามาทำสิ่งนี้ สุดท้ายความลับแตก ความลับแดง เพราะว่า no secrets in the world หาอีกแก หามลิกแก อี อะไรนะ โลกภาษาโน้ตลืม สายเปย์ เปย์สาวๆฉ่ำเนี่ย เอาเงินโปรยกับ stranger อีกแล้ว นี่นะ ดูดิ หน้าแต่ละคน ความจริงใจไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว มีแต่ โอ้โห จะมาปอกลอกอย่างเดียวเลย แต่ว่าเขาหวานไง ฉอเลาะหวานอะไรใช่ไหม ผู้ชายก็ชอบ ผู้ชายก็ชอบแบบเนี้ยหวานๆ แต่บุคคลเนี้ยเขาไม่หวาน เขานิ่ง ก็เป็นคนแบบห้วนๆนะนะ ธาตุดิน แต่ก็คือเป็นคนจริงใจจริงจัง แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออก แสดงออกไม่เป็น หวานไม่เป็น อาจสตรอเบอรี่ไม่เป็นนะคะ เออ นั่นแหละ ตอแหลไม่เป็น เออ เดี๋ยวเราจะพูดตรงๆ รักก็รัก แต่คือไม่หวานนะ หวานไม่เป็น แต่ก็รัก รักมั่นคงนะ แต่คือการแสดงออกก็ไม่ค่อยหวือหวาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ชอบไง ก็ชอบแบบอย่างเงี้ย ปากหวาน ปากเปรี้ยว ปากหวาน ปากหวานก้นเปรี้ยวนะ ชอบแบบละลายซับไปกับสิ่งจอมปลอม fake Spend money with them something it's not real real but fake. Only just want money. ดูหน้าเนี่ย ดูหน้าดิ Money face อะไรนะ face money gold digger ใช่ปะอะไร หน้าเงิน แต่ก็ชอบไง สวยๆไงอ๋อฉลอกกรีดกราดวีดไว้อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็ชอบไง แมนบออ้าย รู้นะรู้นะ แหม เนี่ยเปย์ช้ำแล้วใช้เงินสบายสนุกสนานเนี่ยเปย์ เปย์คนอื่นนะแต่ลืมคนในครอบครัว เขาก็คิดว่าบุคคลนี้มีเงินไง มันเลยไม่ให้ไงหรือประชดประชัน ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย เนี่ยครับประมาทชีวิต เมาแล้วจะเป็นยังไงอะ เงิน ในเงินแล้วเมาแล้วก็ดูกระเป๋าเนี่ย จะร่วงแล้วไม่ร่วงแล้ว ประมาทมากนะบุคคลเนี้ย ใช้เงิน อะไรก็แล้วแต่นะคะกระเป๋าตังค์นะคะไว้ดีๆเด้อ หายเร็วหายเลยเด้อมันไม่กลับคืนมานะ อันนึงในร้านนะใครจะเอามาคืนเราใช่ไหม หวานมู่ ครับผม เนี่ยนี่ก็หวานมู่เนี่ย เห็นสวยๆไง หน้าตา คืออุดมสมบูรณ์มากการกินการใช้คือ เปะประฉ่ำของกินของใช้เสื้อผงเสื้อผ้า อลังการทุกอย่าง แต่ลืมคนในครอบครัว ว้า คนแบบนี้เหรอน่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่เหมาะ แล้วอีพวกเนี้ยจะรู้เหรอ น่าไปอยู่ด้วยกันนะพวกเนี้ยในความชีวิตจริงๆนะไปอยู่ด้วยกันนะจะได้รู้เนาะ รักแท้ ในวิมานแห่งหลอกลวงจะได้รู้ไงว่าเป็นยังไง มนุษย์อ๋อบางคนค่ะบางคน I mean some person อีก not all some พลังงานเรียกอะไรเนาะ some energy เหรอ some energy EL ภาษาโน้ตก็มา โอ้ ขอบคุณค่ะ